สวัสดีค่ะ Pikulham นะคะ ไม่ได้มา swatch ลิปรีวิวนานมากๆ มากๆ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 หลายเดือนมากๆ <laughs> คือยังมีการเคลื่อนไหวในแพลตฟอร์มอื่นในช่องทางอื่นๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาเคลื่อนไหวใน YouTube มากนักเนาะ ก็คลิปนี้จะมา swatch รีวิวนะคะ เป็น 4u2 รุ่นใหม่ You Are Mine อันเนี้ยเป็นเนื้อแบบ powder นะคะ ก็คือจะมีความนุ่มละมุนเป็นเนื้อแป้งนั่นเองเนาะ แต่เขายังให้ความ matte นะคะทุกคน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไม่รอช้านะคะ มาดูตัว packaging กันก่อนเนาะ อันนี้จะเป็น packaging นะคะทุกคน นี่เราก็แบบยังไม่ได้ทาลิปเลยนะ กะมาแบบ swatch รีวิวทุกสีให้เห็นกันไปเลยนะคะ อย่างตัว packaging เนี่ยเขาไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะทุกคน แต่ว่ามันจะเหมือนมีล็อกที่เวลาเรากดแล้วเนี่ยสามารถล็อกได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมค่อนข้างน่ารักเลย มีแบบตัวอักษรดู feel เกาหลีปุ๊กปิ๊กแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยอย่างที่บอกไปนะเป็นเนื้อ powder ลักษณะของเขาก็คือจะมาเป็นแบบแท่งแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด 12 สีด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเราจะ swatch รีวิวเรียงไปเลยนะคะ จริงๆเนี่ยพี่กุลลงตัว YouTube Short ไว้แล้วนะคะ ที่จะเป็นคลิปแบบสั้นเนาะ ตัวคลิปแบบสั้นเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ ก็จะมี swatch ลงบนแขนทุกสีอยู่ในนั้นนะคะ ส่วนคลิปนี้ลงบนปาก ถ้าเกิดใครเนี่ยสีผิวใกล้เคียงกันเนาะ แบบ ผิวสองสีอะทุกคน พี่กุลไม่ได้เป็นคนขาวนะ นี่ ผิวสองสีเหมือนกัน แล้วแบบสีผิวใกล้เคียง ก็ลองเอาไปเป็น ref ได้นะคะ ในการซื้อว่าอยากจะซื้อสีไหนเนาะ แล้วก็สภาพแสงตอนนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เคลียร์มากนักเนาะ เพราะว่ากำลังโพเพเลย เย็นๆนะคะ เดี๋ยวอาจจะสวอตไปอาจจะมืดลงมืดลงด้วยนะ บอกไว้ก่อนถึงสภาวะการ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมพี่เขาพูดเยอะจังกว่าจะสวอตได้ แต่แบบอยากให้เข้าใจก่อนว่าโอเค ตอนนี้แสงมันประมาณไหน แล้วก็สีผิวเราเป็นประมาณไหน จะได้เอาไปเทียบได้นะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มสวอตไปทีละสีกันเลย ตอนนี้ก็คือไม่ได้ทาลิปมันด้วยนะคะ เป็นแบบปากเปล่าๆเลยเนาะ พอทาแล้วมันเด้ง มันโดดขึ้นมาจากหน้าเลยทุกคนดูดิ กลิ่นเขาก็จะมีความหอมๆนิดนึงนะคะ นี่ เบอร์2 สวยก่ำ ดูแบบเป็นผู้หญิงมั่นใจมาก ดูเชิดๆนิดนึงนะคะ นี่ ต่อไปเบอร์3ค่ะ เบอร์3สวยนะ เฮ้ย เบอร์3แบบ ชอบเลย ดูเป็นสีน้ำตาล ดูดิ คือแต่งตาแบบโทนน้ำตาลอย่างเงี้ยทุกคน แล้วแบบ สีน้ำตาลเข้ามาก ดูนะ เฮ้ย เบอร์3เลิศ คือไม่ค่อยเห็นคนรีวิวเบอร์3มาก แล้วก็ไม่ค่อยเห็นคนแบบบอกว่าชอบเบอร์3นะ แต่ว่าเวลาเราทาลงปากเรารู้สึกว่า เฮ้ย เหมาะกับสีผิวเราสวย ต่อไปเบอร์4ค่ะ ต่อไปเบอร์5ค่ะ เบอร์ 6 สีนี้นูสวยมากทุกคนคือเห็นคนแบบหวีดสีนี้เยอะด้วยนะคะ สวยจริงดูดิ ต่อมาเบอร์ 7 นะคะ ตัวนี้จะแบบออกสีชมพูนะ อ่ะ เดี๋ยวลงปากกันเลย นี่นะคะ เบอร์ 7 ดูเป็นชมพูกีบบัวนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้สว่างเกินไปนะคะ ก็คือสีผิวสองสีแบบเราเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะ แล้วก็พี่กุลไม่ได้ลงลิปมันก่อนเลยเนาะ จะเห็นได้ว่าตัว texture มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือมันจะมีความนุ่มๆละมุนละมุนเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้ฉ่ำไม่ได้วาวนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ ต่อไปเป็นเบอร์ 8 นะคะ ทุกคนเหลืออีกแค่ 5 แท่งเท่านั้นนะคะ mission ของเราก็จะเรียบร้อยนะ อ่ะ เบอร์ 8 ลงปากให้ดูค่ะ จริงๆเราชอบลิปรุ่นนี้นะ คือเนื้อเขาค่อนข้างดีทุกคน อย่างที่เห็นเมื่อกี้เวลาที่เราทาคือมันแบบมันลื่นอะแบบปึ๊บลื่นมากนะคะ ก็โอเคนะ ถือว่าค่อนข้างแตกต่างจากตัวก่อน ตัวก่อนจะเป็น feel แบบที่เป็นลิป matte จิ้มจุ่ม อยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวหยิบไปดูนี่ ก็คือจะมี2ฝั่งที่เป็นจุ่มแล้วก็มีตัว gloss นะคะ รุ่นนี้ไม่ได้มารีวิวนะ ก็ไม่ว่างนั่นเอง แต่ก็อยากมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็เลยมาแล้ววันนี้เนาะ เบอร์ 8 เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเบอร์ 9 ค่ะ ดูจากแท่งทุกคนคือมีความชมพู ชมพูเอยชมพูใดอะไรก็ไม่รู้มากดูอ่ะ เดี๋ยวลงปากให้ดูนะคะ สีนี้ก็เลิศอยู่นะทุกคน คือเหมือนเขาคิดมาแล้วสำหรับสาวผิวสองสีเลยอะ คือมันไม่ได้โดดจากผิวมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้สว่างจนทำให้เรารู้สึกว่าแบบ แปลกๆ เหมือนบาร์บี้เกินไปอะไรอย่างงี้เนาะ ก็กำลังสวยอยู่นะคะ แต่ว่าแก้มอาจจะปัดให้เป็นสีชมพูหรือว่าตาสีชมพูมากกว่านี้น่าจะเข้ากว่านะ อันนี้ก็คือค่อนข้างได้ค่อนข้างดีสำหรับใครที่ชอบสีชมพูเนาะ แต่ว่าเบอร์ 10 ก็จะเป็นโทนชมพูเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเทียบกันนะว่าระหว่าง 9 กับ 10 อันไหนจะ work กว่ากันเนาะ โอเค ลบสีนี้ก่อน เบอร์ 10 จ้า ต่อเลยเนาะ ทาเบอร์ 10 เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนว่าไง ระหว่างเบอร์ 9 กับเบอร์ 10 ถ้าเป็นสาวที่ชอบสีชมพูเป็นไง ชอบอันไหนมากกว่า เอาจริงนี่ทาเองนี่ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันมาก แต่หรือว่าเบอร์ 10 มันจะติดม่วงกว่าปะ อ่ะ ถ้าเกิดมีใครเห็นด้วยนะคะ ถ้าเบอร์ 10 มีความติดม่วงกว่า คอมเมนต์มานะคะ ทุกคนช่วยกันดูนิดนึง เพราะว่าแบบ พอหลายสีก็คือมองไม่ออกแล้ว <laughs> ต่อไปนะคะ เบอร์ 11 ค่ะ อุ้ยสีนี้ feel แบบกะปิกะปินิดนึงทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลอง ไม่ได้อมน้ำตาลมากนะ เราว่ามันเป็นแบบยังติดชมพูอยู่ เฮ้ย สวยอะ สวยนะ เฮ้ย เบอร์นี้ก็สวยทุกคน ออกฝอๆนิดนึง ถ้าเกิดแต่งหน้าแบบฝอนิดนึงอาจจะได้อยู่ นี่แบบ สวยมาก แต่เป็นกะปิที่ชมพู ชมพูกะปิ ไม่ติดน้ำตาล ไม่ติดส้ม นี่ เบอร์ 11 เบอร์สุดท้ายแล้วค่ะ เบอร์ 12 นะ มีความติดแดงนะ ต่างมากทุกคน จริงๆปากเราก็คล้ำนะ ด้านบนเนี่ยเห็นไหม ชัดมาก แต่แบบ เฮ้ย สีเขาปิดปากคล้ำได้อยู่ ชอบสีไหนกันคะทุกคนนี่นะ เบอร์ 12 เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนกับการ swatch ลิปของ 4u2 You Are Mine ตัวใหม่ที่เป็นเนื้อแป้งเนื้อ powder นะ ก็ตัวเนี้ยเขาขายอยู่ 199 บาทนะคะ แล้วแต่ว่าใครแบบได้โปรอะไรก็จะถูกกว่านั้นเนาะ เห็นมีแบบโปรในแอปส้ม แอปน้ำเงินอะไรเงี้ยเหมือนจะถูกกว่านั้นนะ เดี๋ยวยังไงเราลิงก์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ด้านล่างที่ลิงก์ไว้เนี่ยเป็น affiliate link นะคะ ถ้าเกิดมีการคลิกไปก็อาจจะสร้างรายได้ให้พี่กุลด้วยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกอะไรเงี้ยก็ไป search เองได้เลยเอาที่สะดวกนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งคลิปนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าทาง 4u2 เนี่ยเขาได้จัดส่งลิปทั้งหมดนี้มาให้พี่กุลนะคะ พี่กุลก็เลยได้มารีวิวเนาะ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะว่าเธอจะต้องมาแบบ swatch ลิปโชว์หรือมาทำคลิปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือตั้งใจทำมาเพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้ดูเนาะว่าเฉดสีเราใกล้กันไหมทาลงปากแล้วประมาณไหนนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มองตัวเองในกระจก ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะพยายามกลับมาอัปเดตตัว beauty เองหรืออะไรต่างๆ มาเล่าอะไรให้ฟังเยอะเลย ทุกคนตอนที่หายไปอ่ะ คือหายไปนานมากเลยใช่ไหม แล้วก็จริงๆตอนนี้ก็ยังหายไปอยู่ เพราะว่าทำงานประจำด้วยนะคะ คือพี่กุลไม่ได้เป็นแบบ the real blogger ขนาดนั้น ก็คือไม่ได้ทำงานบล็อกเกอร์อย่างเดียวเนาะ ทำงานประจำด้วย แล้วก็งานที่ทำเนี่ยก็ค่อนข้างหนักทุกคน พี่กุลทำงานเป็นเอเจนซี่นะคะ ก็บอกไว้ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเราเป็นเอเจนซี่เอง แต่เราแค่แบบเป็นพนักงานหนึ่งคนที่อยู่ในเอเจนซี่อะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องนี้คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ อยากจะมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์ได้เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวช่วงนี้น่าจะมีคลิปออกมาต่อๆกันนะคะ จะพยายามทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าหายไปนานมาก ไม่ดีเลย โอเค ถ้างั้นคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันในช่องทางอื่นๆด้วยเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Twitter IG TikTok อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปพูดคุยได้ทุกช่องทางเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย